อ่ะ เราต้องทำใจดีไว้นะ
ฉันคงจะไม่รอดแล้วล่ะ แต่ก่อนฉันจะไป ฉันอยากจะบอกเธอว่า
ว่า
ตอนที่ฉันไม่อยู่แล้ว อย่าเยอะนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะ รู้สึกเหมือนฉัน เธอเรื่องมากบางที เรื่องเยอะบางวัน
แต่ถ้าไม่อยู่ให้เรื่องเยอะแล้วอย่ามาพูดนะ
อืม ดังนั้น เธอ
คุยกันมาก่อน
อย่าใช้เงินเยอะด้วยนะ รู้ว่ารวย ซื้อรถสปอร์ตตั้งหลายคัน เป็ดเต็มบ้านเลย
เธอเงียบเถอะ จะพูดเยอะเกินไปแล้ว ช่วยด้วย เอาเลยป่ะ
ย่าออก
ช่วยด้วย